กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Ultimate Combo กับผมนะ nutserx X Combo นะครับช่องที่มีแต่คอนเทนต์ Cabal นะครับใครที่ยังไม่ทราบนะครับผมมี สอง ช่องนะช่องหลักจะเป็นช่อง nutserx นะครับและช่องรองจะเป็นช่อง nutserx X Combo ใครอยากดู Cabal ล้วนๆนะครับคอนเทนต์ก็สามารถที่จะมาติดตาม Subscribe ได้นั่นเองนะครับก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ช่องนี้ด้วยและก็ช่องหลักด้วยนะครับและเพื่อนๆท่านใดอยากเติมเกม Cabal Infinite Combo นะครับหรือเกมมือถือทั่วไปสามารถที่จะใช้บริการ Sterra Go Plus ได้นั่นเองนะครับไปดูกันเลย
เตร่าโกพัทรับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ ห้า ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามลืม บอกชื่อช่อง nutserx ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Sterra Go Plus
และถ้านั้นยังไม่พอนะครับใครที่อยากทำการเปิดบอทนะครับทั้งวี่ทั้งวันโดยไม่ต้องเปิดมือถือนะครับสามารถที่จะใช้บริการ ยู จี Phone ได้นะครับ ยู จี Phone คืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไปดูกันเลยสำหรับใครนะครับที่อยากจะทำการฟาร์มเกมโยกังหรือว่าเกม Cabal และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทนะครับวันนี้ผมมีข้อเสนอมาสำหรับในส่วนของ ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ ยู จี Phone คือแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือนะครับและสามารถทำให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยและที่สำคัญนะครับไม่มีวันหลุดแน่นอนอันนี้ผมการันตีนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วนะครับหรือว่าจะทำการปิดระบบ ยู จี Phone ไปแล้วหรือจะทำการปิดเน็ตไปแล้วนะครับตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราปกติอยู่นั่นเองนะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทั้งวันนะครับหรือว่ากลัวมือถือร้อนนะฮะหรือว่ากลัวแบตเสื่อมนะครับและที่สำคัญเลยช่วยเราประหยัดค่าไฟไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็บอกเลยว่า ยู จี Phone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากจริงๆนะครับสำหรับราคาเริ่มต้นนะฮะกับ ยู จี Phone เพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจใช้บริการ ยู จี Phone นะครับสามารถดาวน์โหลด ยู จี Phone ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับใส่รหัสโค้ดไปด้วย เอ บี ซี ดี ห้าห้า นะครับเพื่อได้รับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันเลยนะครับใครอยากจะทำการปล่อยบอท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็อย่าลืมนะครับ ยู จี Phone นั่นเองนะครับกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Ultimate Combo นะครับหรือว่า Cabal พี ซี วันนี้ผมนะเซกนะครับจะมาพูดถึงในส่วนของการอัปเดต patch เจ็ดจุดเจ็ด ที่ผ่านมามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับไปดูกันเลยสำหรับในส่วนของแพ็ก เจ็ดจุดเจ็ด โปรเดือดดิวเดือดนั่นเองนะครับก็ในส่วนของการอัปเดต patch ที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการเอาแพ็คของต่างๆเข้ามานั่นเองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพวก คอนเวอร์เตอร์ต่างๆนะครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคีนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจอเกาะนะครับ all skill amp นะครับ resist crit resist critical rate นะครับ all attack defense นะครับหรือว่าจะเป็น เอช พี เนี่ยก็เอามาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแพ็คนี้ และรวมไปถึงในส่วนของ left epic reset score ด้วยนะครับถัดมานะก็จะเป็นในส่วนของ item option remove นะครับระดับ low นะราคา หนึ่งพันห้าร้อย wallet point นะครับซื้อไม่จำกัดเลยนะแต่ผมว่าไม่ไม่น่าจะซื้อหรอกนะครับอันนี้แล้วก็ medium เหมือนกัน medium ก็เข้ามาเหมือนกันนะครับในราคา สองพัน wallet point นะครับซื้อไม่ได้จำกัดซื้อไม่จำกัดเหมือนกันนะครับถัดมาก็จะเป็นระดับ high เหมือนกันนะครับราคา สามพัน wallet point ซื้อได้ไม่จำกัดเหมือนกันในระดับ high นั่นเองนะครับ และแพ็คสุดท้ายนะจะเป็นแพ็ค Lovely นะครับจะมีในส่วนของพวก costume เข้ามาแจกด้วย และจะเป็นในส่วนของพวกใบดัน และก็อันสุดท้ายจะเป็น Limited Orb นะครับสิบอันเอาไปสุ่ม costume ฟรีๆก็ถือว่าดีนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของแพ็ค เจ็ดจุดเจ็ด นั่นเองนะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันจะมีในส่วนของการอัปเดต patch note เข้ามาแล้วสำหรับวันที่ เก้า นั่นเองนะครับก็ใครที่อยากจะดูในส่วนของการสรุป patch note นะครับวันที่ เก้า ก็อย่าลืมไปดูช่องหลักด้วยกับช่อง nutserx นะครับก็ได้ทำคอนเทนต์ไปแล้วนะครับได้ลงคลิปไปแล้วว่าตอนนี้มันมีอะไรใหม่บ้างที่เข้ามานะครับก็ลองเข้าไปดูกันนั่นเองนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของแพ็คคลังแสงนะครับก็สำหรับแพ็คคลังแสงปีกนะครับก็บอกเลยว่าใครที่ยังไม่ได้อัปเกรดปีกหรือว่ากำลังที่จะหมกมุ่นทำปีกอยู่นะครับผมคิดว่าการเอาแพ็คพวกนี้เข้ามามันช่วยในส่วนของปีกเราค่อนข้างเยอะนะครับก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของพวกแพ็คปีกคลังแสงนั่นแหละนะครับนี่นะครับก็เอาพวกในส่วนของฟอสวิงนะครับ เอามาขายนะครับ ร้านเป็น ก็จะเอาในส่วนของพวก Frostwing อี เอ็กซ์ พี มานะครับเอามาขาย ใส่เข้ามาในแพ็กเกจให้ครับล้านหนึ่งนะครับแล้วก็บวกกับ Frostwing อี เอ็กซ์ พี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ยิ่งราคา V ยิ่งเวอร์ชันสูงขึ้นนะครับก็จะได้รับจำนวนของเยอะขึ้นนะครับตามเวอร์ชันนะอย่างเช่นเวอร์ชันสามก็ได้แปดอัน นะครับคูณสี่คูณสองร้อยสี่ชั่วโมงก็ได้สามอันอะไรประมาณนี้นะครับก็บอกเลยว่าเยอะมาก นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก็อย่าลืมไปดูคลิปนะครับสำหรับในส่วนของ Cabal Ultimate Combo หรือว่า Cabal พี ซี นั่นเองนะครับสำหรับการอัปเดตวันที่เก้าที่ผ่านมาแล้วก็ เจ็ดจุดเจ็ด ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับและก็ตอนนี้ยังไม่ได้มีและก็และในส่วนของการอัปเดตก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับในส่วนของการอัปเดต patch ที่ผ่านมานะครับอย่าลืมไปดูช่องหลักด้วยนะครับกับในส่วนของกิจกรรมวันที่เก้านะครับแล้วก็คลิปนี้จะเป็น เจ็ดจุดเจ็ด เนาะ เจ็ดจุดเจ็ด ก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวาขนาดนั้นแต่ก็น่าสนใจอยู่ไม่กี่แพ็คนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละเออเดี๋ยวผมรับจดหมายก่อนแล้วกันนะ ผมมีฟอร์เจมอยู่ในตัวนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมมีอยู่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนนะครับผมกดไปก่อน โอเคตอนนี้เป็นประมาณ สี่แสนห้าหมื่น นะครับก็เดี๋ยวเราค่อยหาของนะครับในตลาดแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาซื้ออันเดี๋ยวเราค่อยมาซื้อเอานะครับ ก็คงจะ ไม่ได้ซื้ออะไรมากหรอกมั้งนะครับก็ อาจจะเป็นระดับซิกนะครับหรือจะเป็นระดับมิดทิวอะไรประมาณนี้นะครับหรือจะเป็นในส่วนของพวก อะคาเดียมอะไรอย่างเงี้ยไปก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนี่นะครับของก็ อาจจะเอาสักโปรสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ประมาณนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย เอ็ม นะครับแบบว่าออฟดีไหมหรอก็ก็โอเคนะ ก็โอเคครับก็โอเคแต่ว่าราคาก็ค่อนข้างสูงมากๆนะครับในระดับมิดทิว แต่ถ้าจะเป็นในส่วนของซิกล่ะ ซิกบวกสิบห้า ก็ราคาไม่ได้สูงมากนะครับ ได้รับในส่วน magic skill amp ด้วย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ พัน เอ็ม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ราคาก็ยังไม่ได้แบบว่าแรงขนาดนั้น แต่ก็แรงอยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้แรงเท่ากับ สมัยก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบเกม Cabal Ultimate Combo นะยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมจะเซกลาไปก่อนนะครับ สวัสดี สวีดัตไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ